วัคซีน tourism หรือวัคซีนทัวร์เป็นแนวความคิดใหม่เพื่อฟื้นฟูและส่งเสริมการท่องเที่ยว เป็นการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เดินทางเข้ามาฉีดวัคซีนในประเทศนั้นๆ โดยเฉพาะในประเทศที่มีวัคซีนมากเพียงพอแล้ว แต่จะมีประเทศไหนบ้างมาดูกันค่ะ เริ่มจากประเทศที่หลายคนฝันว่าจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตไปสัมผัสกับทะเลสวยแห่งนี้ มาลดีฟ ซึ่งมีการจัดนโยบาย สาม วี นั่นคือ หนึ่ง Visit เยี่ยมเยือน สอง Vaccinate ฉีดวัคซีน และ สาม Vacation พักร้อน โดยมีการเสนอจะฉีดวัคซีนให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปยังมาลดีฟให้ครบทั้งสองโดส แต่ก็มีเงื่อนไขว่าต้องพักอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สอง สัปดาห์ โดยมาลดีฟมีวัคซีนที่ฉีดนั่นก็คือ โควิชิลด์ วัคซีนจากอินเดียที่ได้รับสิทธิ์ในการผลิตเพื่อใช้งานจาก AstraZeneca Oxford ระหว่างการรอฉีด เราสามารถมั่นใจได้เลยว่าที่นั่นจะมีมาตรการเว้นระยะห่างอย่างดีเยี่ยม เพราะที่พักนั้นจะกระจายตัวอยู่ห่างออกไปในแต่ละเกาะจึงมีความปลอดภัยที่สูงมาก ดูไบ หนึ่งในเมืองใหญ่ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่เปิดรับนักท่องเที่ยวให้เดินทางไปฉีดวัคซีน โดยเปิดให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวจากทุกประเทศ ยกเว้นเที่ยวบิน หรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากแอฟริกาใต้ ไนจีเรีย และอินเดีย โดยนักท่องเที่ยวทุกคนต้องนำผลการทดสอบโควิดที่เป็นลบไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเดินทางไปด้วยทางนี้อาจจะมีการให้ทดสอบใหม่ขึ้นอยู่กับประเทศต้นทางที่เดินทางมา และทุกคนจำเป็นต้องกักตัวที่ข้อกำหนดอาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับผลทดสอบโควิดและแนวทางจากรัฐบาลท้องถิ่น นอร์เวย์ บริษัทท่องเที่ยวนอร์เวย์ World Visitor ได้มีการจัดแพ็กเกจทัวร์รัสเซียตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยทุกแพ็กเกจจะได้มีการฉีดวัคซีน สปุตนิก วี ของรัสเซียด้วย ไม่ว่าจะเป็นทริประยะสั้นจำนวน สอง ทริปภายในเวลา หนึ่ง เดือน เพื่อฉีดวัคซีน สอง โดส หรือทริประยะยาว ยี่สิบสาม วัน ฉีดวัคซีน สอง โดส และได้พักในสปารีสอร์ทแบบหรูหรา เซอร์เบียได้มีการเปิดทดลองฉีดวัคซีนให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เนื่องจากเป็นประเทศที่มีวัคซีนมากกว่าที่ประชาชนต้องการ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะได้มาฉีดวัคซีน จะได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ แอสตราเซเนกา สปุตนิก วี และซิโนฟาร์ม ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพราะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมาก แต่ตอนนี้ได้มีการระงับวัคซีนสำหรับชาวต่างชาติชั่วคราว เนื่องจากต้องการมุ่งเน้นการฉีดวัคซีนกลับไปที่พลเมืองของเซอร์เบียก่อน สาธารณรัฐมอริเชียส ประเทศที่เป็นเกาะนอกชายฝั่งแอฟริกา มีนโยบายวัคซีนทัวร์สำหรับผู้ที่ยื่นขอวีซ่าระยะยาว และมีอายุมากกว่า สิบแปด ปี จะได้รับอนุญาตให้ท่องเที่ยวได้ หนึ่ง ปี และได้สิทธิ์รับวัคซีนฟรี นั่นคือวัคซีนโควิชิลด์และวัคซีนโควาซินของบารัตไบโอเทคจากอินเดีย บางรัฐในสหรัฐอเมริกา อนุญาตให้บุคคลที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นประชาชนสหรัฐหรือไม่ก็ตาม ขอเพียงคุณมีวีซ่าเข้าประเทศ ก็สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ทันที ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในช่วงเวลานั้นๆ ในแต่ละรัฐ โดยรัฐที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับนักท่องเที่ยว อาทิ 阿拉สกา แอริโซนา โคโลราโด ไอโอวา ลุยเซียนา มิชิแกน เนวาดา โอไฮโอ และนิวยอร์ก โดยรัฐ阿拉สกามีวัคซีนฟรีของไฟเซอร์และโมเดอร์นาฉีดให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ และนักท่องเที่ยวสหรัฐได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ที่สนามบินใหญ่ สี่ แห่ง โดยเริ่มทดลองตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา รัฐนิวยอร์กเปิดให้นักท่องเที่ยวที่ถือวีซ่าอเมริกา รวมทั้งชาวต่างชาติสามารถรับการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ทั้งของไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โดยนิวยอร์กเปิดรับ Walk-in จากทั่วโลก เพียงแค่นำพาสปอร์ต หรือหนังสือเดินทางไปที่ American Museum of Natural and History พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติและประวัติศาสตร์ เพื่อรับวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับคนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปมหานครนิวยอร์กวางแผนเปิดเมืองทั้งธุรกิจ สำนักงาน ร้านอาหาร และโรงละครอย่างเต็มรูปแบบในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ การเปิดกว้างให้สามารถรับวัคซีนฟรีได้ในบางรัฐของสหรัฐ ทำให้เกิดกระแสการจัดโปรแกรมจากหลายบริษัทนำเที่ยว Outbound หรือทัวร์นำเที่ยวคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศ ด้วยแพ็กเกจไปเที่ยวต่างประเทศ พร้อมฉีดวัคซีนสำหรับคนไทยออกมาหลายบริษัทหลายราคา อาทิแพ็กเกจ ยู เอส เอ ชิมช็อปฉีด สิบ วัน เจ็ด คืน สำหรับฉีดวัคซีนของ Johnson and Johnson ที่มีราคาหลากหลายตามจำนวนผู้เดินทาง ได้แก่ เดินทาง สองถึงสาม คน ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อคน เดินทาง สี่ถึงห้า คน ราคา หนึ่งแสนแปดพัน บาทต่อคน เดินทาง หกถึงเจ็ด คน ราคา แปดหมื่นหกพัน บาท และเดินทาง แปดถึงสิบ คน ราคา เจ็ดหมื่นหกพัน บาทต่อคน อย่างไรก็ตามวัคซีนทัวร์ยังคงเป็นเรื่องใหม่หลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่การเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะต่างประเทศกลายเป็นสิ่งต้องห้าม ดังนั้นการนำทัวร์ออกนอกประเทศในช่วงนี้จึงยังมีหลายเรื่องที่น่าห่วงใยทั้งกระบวนการเดินทางออกนอกประเทศ การอำนวยความสะดวกต่างๆ และสิ่งที่สำคัญคือวัคซีนทุกตัวที่ใช้อยู่ในขณะนี้เป็นเพียงการอนุมัติให้ใช้ในภาวะฉุกเฉินที่รัฐบาลแต่ละประเทศอนุมัติให้ใช้และต้องรับผิดชอบในความเสี่ยงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาหลังการฉีดวัคซีน ที่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าความรับผิดชอบดังกล่าวจะรวมถึงการฉีดวัคซีนให้นักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยหรือไม่ถ้าหากลูกทัวร์ฉีดวัคซีนไปแล้วมีผลข้างเคียงหรือเกิดเจ็บป่วยในต่างประเทศใครจะรับผิดชอบเพราะประกันโควิดหรือประกันการแพ้วัคซีนในประเทศไทยไม่ได้ครอบคลุมถึงกรณีที่เดินทางไปฉีดยังต่างประเทศ ขณะที่นายธานีแสงรัตน์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าปัจจุบันประชากรที่อาศัยอยู่หรือเดินทางเข้ามายังสหรัฐอย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปสามารถขอรับการฉีดวัคซีนได้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นพลเมืองสหรัฐและไม่มีค่าใช้จ่ายยกเว้นค่าดำเนินการบางรายการโดยแต่ละรัฐอาจจะมีกฎเกณฑ์ข้อกำหนดและขั้นตอนในการแจกจ่ายวัคซีนที่แตกต่างกัน ส่วนที่ปรากฏข่าวว่าผู้เดินทางจากละตินอเมริกามายังสหรัฐเพื่อฉีดวัคซีนจึงเป็นไปได้ว่าบริษัทนำเที่ยวบางแห่งในประเทศไทยอาจเห็นโอกาสจากช่องว่างดังกล่าวเพื่อดึงดูดกลุ่มผู้ที่ประสงค์จะได้รับการฉีดวัคซีนโดยเร็วให้เดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะในรัฐที่ยังไม่มีข้อกำหนดห้ามผู้ที่เดินทางเข้าสหรัฐเป็นการชั่วคราวรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ส่วนทัวร์วัคซีนนั้นที่ผ่านมาสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ของไทยในสหรัฐอเมริกาได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการถูกปฏิเสธการให้เข้าสหรัฐอเมริกาของคนไทยอยู่เป็นระยะแม้ว่าจะได้รับการตรวจลงตราประเภทนักท่องเที่ยวมาแล้วก็ตามโดยเมื่อถูกปฏิเสธการเข้าเมืองก็จำเป็นต้องดำเนินการและเสียค่าใช้จ่ายในส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆดังนั้นผู้เข้าร่วมโปรแกรมการเดินทางท่องเที่ยวและรับการฉีดวัคซีนดังกล่าวอาจมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียเงินโดยไม่ได้รับการฉีดวัคซีนรวมทั้งอาจถูกปฏิเสธการเดินทางเข้าสหรัฐโดยตม.สหรัฐก็เป็นได้ ทางด้านของนายสุทธิพงษ์เผื่อนพิภพนายกสมาคมไทยบริการท่องเที่ยวระบุว่าหลังการประสานไปยังกระทรวงการต่างประเทศและสายการบินได้รับการยืนยันว่าสามารถเดินทางได้โดยมีสายการบินบางสายการบินที่เปิดให้บริการแต่ประเด็นที่ไม่มั่นใจนั่นคือการให้บริการฉีดวัคซีนแก่ชาวต่างชาติเช่นในประเทศสหรัฐอเมริกาจะให้บริการชาวต่างชาติเป็นรายบุคคลส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีครอบครัวที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาพาญาติที่บินจากไทยไปฉีดแต่ยังไม่เคยได้ยินว่ามีบริษัททัวร์พาลูกค้าต่อแถวไปฉีดจึงอยากจะให้ทางลูกค้าที่จะซื้อบริการสอบถามรายละเอียดจากบริษัทอย่างรอบคอบและอีกหนึ่งประเด็นที่กังวลก็คือถ้าหากเกิดอาการแพ้วัคซีนหลังฉีดและลูกค้าต้องเข้ารับการรักษาในต่างประเทศค่ารักษาพยาบาลจะสูงมากข้อกังวลต่างๆที่เกิดขึ้นถือเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจว่าสรุปแล้วคุณจะยอมเสียค่าทัวร์เพื่อเดินทางไปรับวัคซีนได้เร็วขึ้นและสามารถเลือกชนิดของวัคซีนได้หรือสุดท้ายคุณจะตัดสินใจรอรับคิววัคซีนในประเทศไทยที่รัฐบาลไทยจัดหาให้ค่ะ